สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอดมินช่องนิยายการ์ตูนกันนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าสนุกๆมาเล่าให้ฟัง ก่อนฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อวิไลนะคะ ตัวฉันเป็นแม่ม่ายลูกติด ตอนนี้ลูกสาวของฉันเขาก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ อายุอานามก็ 27 ปีแล้ว นางชื่อหลินค่ะ ตอนที่ฉันแยกทางกับพ่อของหลิน เขาก็ได้เอาหลินไปเลี้ยงด้วย เพราะปู่กับย่าของเขาไม่ให้มาอยู่กับฉันหรอกค่ะ แต่พอแยกทางกันได้ไม่นาน พ่อของหลินเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ ส่วนยายหลินก็โตมากับปู่และย่า จนกระทั่งยายหลินแต่งงานมีครอบครัวไปตอนอายุ 22 ฉันเองก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกนะคะ เพราะฉันเองก็ไม่ได้ทำหน้าที่แม่เลย ฉันจะไปพูดเตือนเขา มันก็คงเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งเวลาผ่านไป ลูกสาวของฉัน เขาได้โทรมาบอกว่าเรื่องของเขาว่าเขามีปัญหากับสามีเป็นประจำ ฉันก็ได้แต่บอกให้เขาใจเย็นๆ เพราะชีวิตคู่มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ลูกสาวของฉัน เขาใช้ชีวิตคู่อยู่กับสามี จนกระทั่งปู่ย่าจากไป เขาก็ได้ไปมีปัญหากับสามี จนเกินจะเยียวยา วันนี้เขาโทรมาบอกกับฉันว่า เขาจะเลิกกับสามีของเขา ฉันก็ได้แต่บอกให้เขาใจเย็นๆนะคะ แต่ลูกบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว เพราะสามีของหลิน เธอทนมาหลายปีแล้ว ในเมื่อลูกมีปัญหาและตัดสินใจแบบนี้ ฉันก็ไม่บังคับลูกแล้วค่ะ ในเมื่อเขาอยากจะเดินออกมาจากชีวิตคู่ จากผู้ชายคนนั้น ฉันก็อ้าแขนรับ แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าฉันมีสามีใหม่ และสามีใหม่ของฉันเขาชื่อพี่ยศนะคะ พี่ยศมีอาชีพขับรถพ่วง ฐานะของเขาก็พอที่จะให้ฉันอยู่บ้านเฉยๆ คอยเป็นแม่บ้านและคอยดูแลเขาเพียงอย่างเดียว ในเมื่อลูกสาวต้องการจะมาอยู่ด้วย ฉันก็ต้องขออนุญาตสามีของฉันก่อน เพราะตอนนี้ฉันเองก็ไม่ได้ทำงานอะไร อยู่บ้านเพียงเฉยๆ รอเงินเดือนจากสามีเท่านั้น ฉันจึงไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจอะไร ถ้าลูกมาอยู่ด้วย ฉันก็ต้องขออนุญาตสามีก่อนค่ะ บอกให้เขารับรู้เสียก่อน วันนี้หลังจากที่พี่ยศกลับมาจากขับรถ ฉันก็หาน้ำหาท่าเย็นๆ มาให้พี่เขาดื่ม พออารมณ์ดีขึ้นแล้ว ฉันก็เลยบอกกับพี่เขาไปว่า พี่จ๋า พี่จำเรื่องฉันเล่าให้พี่ฟังได้ไหม ว่าลูกสาวของฉันกำลังมีปัญหากับสามี ตอนนี้เขาเลิกกันแล้วนะพี่ ทำไมเหรอ เลิกกันแล้วทำไม มาบอกพี่ทำไม พี่ยศพูดแบบนี้ทำให้ฉันมีท่าทีที่อึดอัด แล้วก็บอกกับพี่ยศไปว่า เอา มีอะไรก็พูดมาเถอะ พี่ไม่ว่าหรอก ฉันรวบรวมความกล้า แล้วก็บอกกับพี่ยศไปว่า พี่จ๋า พอดีลูกของฉันน่ะ จะขอมาอยู่ด้วยจ้ะพี่ เขาไม่มีที่ไป ปู่กับย่าของเขาก็เสียไปแล้ว หลินลูกสาวของฉัน มันก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันได้งานแล้วมันจะย้ายออกนะจ๊ะพี่ พอฉันบอกแบบนี้ พี่เขาก็หัวเราะออกมา แล้วก็บอกกับฉันว่า โถ เรื่องแค่นี้ พี่ก็คิดว่าจะมีเรื่องอะไรใหญ่โต ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ลูกของวิไลก็เหมือนลูกของพี่ ดีซะอีกที่มีลูกมาอยู่ด้วย วิไลจะได้มีเพื่อน จะได้ไม่เหงา เวลาที่พี่ออกต่างจังหวัดหลายๆวันน่ะ พอฉันได้ยินคำนี้ คำตอบของสามีของฉัน ก็พอฉันได้มีรอยยิ้มขึ้นมาบ้าง หลังจากวันนั้นฉันก็โทรบอกกับลูกสาวเลยค่ะว่าให้หลินขนของเข้ามาอยู่ที่บ้านได้เลย หลังจากนั้นอีก2วัน หลินก็ขนของเข้ามา แต่มันก็เป็นวันที่ พี่ยศสามีใหม่ของฉันเขาออกไปขับรถพอดี หลินจึงไม่ได้เจอกับสามีใหม่ของฉัน หวัดดีแม่ หลินทักทายฉันแบบห้วนๆ มาแล้วเหรอแม่ตัวดี โถแม่ นานๆเจอกันที ทักทายฉันดีๆหน่อยสิแม่ นายหลินพูดด้วยน้ำท่าทีที่ยียวนกวนประสาท ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ฉันกับลูกไม่ได้ผูกพันอะไรกัน เราจึงไม่ได้มีความทรงจำที่ดีกันสักเท่าไหร่ ว่าแต่ผัวแม่ไปไหนซะล่ะ หลินเอ่ยถาม เขาก็ไปขับรถนั่นแหละ มาตามฉันมาจะพาไปดูห้อง ฉันเดินนำหน้าลูกสาว มาที่ห้องนอนเล็กที่ฉันเตรียมเอาไว้ให้ แกอยู่ห้องนี้แหละ อยู่ได้ไหมล่ะ ยายหลินเดินสำรวจรอบๆห้องก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ได้สิแม่ ว่าแต่ ผัวแม่นี่ก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย บ้านช่องหลังใหญ่เชียว แถมยังให้แม่อยู่บ้านเฉยๆ มีเงินเดือนให้ใช้อีกด้วย แม่นี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย ฉันส่ายหัวเบาๆ กับคำพูดของลูกสาวแบบนี้ พอเลยยายหลิน อย่ามาพูดประชดประชัน แล้วแก ก็เรียกเขาว่าลุงยศ เลิกเรียกว่าผัวใหม่แม่สักทีเถอะ อ๋อ แล้วอีกอย่างอ่ะ อยู่ที่นี่ก็ช่วยทำงานบ้านงานช่องบ้างล่ะ ยังไม่ทันที่ฉันจะพูดจบ โอ้ยแม่ แม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย นี่ฉันเพิ่งมาถึงแม่ก็บ่นซะแล้ว น่ารำคาญชะมัด ดูลูกสาวฉันสิคะ แสบแค่ไหน จนเวลาผ่านไป สามีของฉันกลับมา เขาก็ได้เจอกับลูกสาวของฉันเป็นครั้งแรก ขณะที่ฉันกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่นั้น พี่ยศกลับมา ลุงมาหาใครเหรอจ๊ะ เสียงลูกสาวเอ่ยถาม ฉันก็เลยรีบออกไปทันทียายหลิน นี่ลุงยศ แฟนใหม่แม่เอง พี่จ๊ะ เนี่ยหลินจ้ะ ลูกสาวของฉัน อ๋อ พ่อเลี้ยงของหนูเองเหรอ สวัสดีจ้ะพ่อ เสียงหลินเอ่ยทักทายอย่างออดอ้อน เป็นยังไงบ้างล่ะหนูหลิน ห้องหับพออยู่ได้ไหม อยู่ได้จ้ะพ่อ แต่ร้อนไปนิดนะจ๊ะ น้ำเสียงของหลินและท่าทีที่ออดอ้อนสามีของฉันอย่างออกนอกหน้า อ้าว ร้อนเหรอลูก ติดแอร์ไหมล่ะ วิไล ติดแอร์ห้องลูกด้วยสิ เดี๋ยวพี่โอนเงินให้นะ พี่จ๊ะ คือ ไม่ทันที่จะพูดจบนะคะ ยายหลินก็ชิงพูดขึ้นมาซะก่อนว่า แหม พ่อยศนี่ใจดีจังเลยนะจ๊ะ หลินขอบคุณพ่อมากๆเลยนะจ๊ะที่เอ็นดูหลิน หลินจะรีบหางานทำนะจ๊ะ หลินนะไม่อยากอยู่เป็นภาระให้พ่อหรอกจ้ะ แหม คำพูดและท่าทางของลูกสาวฉัน มันฉอเลาะซะไม่มี ไม่เป็นไรลูก ถ้ายังหางานไม่ได้ ก็อยู่บ้านเป็นเพื่อนแม่เขาไปก่อนลูก พ่อเลี้ยงได้ จนกระทั่งหลังจากมื้อเย็นผ่านไป ฉันกับสามีก็ได้เข้ามาพักผ่อน ฉันจึงถือโอกาสบอกกับสามีไปว่า พี่ ฉันว่าพี่ตามใจยายหลินมากไปหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวยายหลินน่ะ มันจะเคยตัวนะจ๊ะพี่ อย่าคิดมากนะวิไล ลูกของวิไลก็เหมือนลูกของพี่นั่นแหละ มานอนมานอนเร็วๆ ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็สังเกตว่าลูกสาวของฉัน นางพยายามเข้าหาสามีของฉัน ตีสนิทกับสามีของฉันมากเกินไป จนวันนี้ ฉันคิดว่าต้องพูดกับยายหลินให้รู้เรื่อง วันนี้หลินนั่งทาเล็บอยู่ ฉันจึงพูดกับลูกว่า หลิน เมื่อไหร่แกจะหางานทำสักที แม่เกรงใจพี่ยศเขาน่ะ หลินถอนหายใจ แล้วก็หันมาพูดกับฉันด้วยท่าทีที่หงุดหงิด อะไรอีกล่ะแม่ แม่เป็นอะไรเนี่ย หนูก็ไม่เห็นว่าพ่อยศเนี่ยเขาจะเดือดร้อนอะไรเลย เห็นมีแต่แม่นี่แหละ คอยกันท่า อย่าบอกนะว่าแม่หึงฉันกับพ่อน่ะ หลินพูดจบก็เดินกระแทกเท้าเข้าห้องไป ฉันนี่ได้แต่จุก แล้วก็จุกมากๆเลยค่ะ และมากไปกว่านั้นก็คือ มีอยู่คืนนึง ฉันลุกออกมาหาน้ำดื่มกลางดึก ฉันเจอสามีของฉัน ออกมาจากห้องของลูกสาว และนั่นก็คือครั้งแรก ฉันที่ใจหายแวบไปเลยนะคะ ฉันไม่อยากจะให้เรื่องที่ฉันคิดเป็นเรื่องจริงเลย แต่หลังจากครั้งแรกแล้ว มันก็ต้องมีครั้งต่อๆไป ฉันนี่สุขแบบพูดไม่ออก บอกไม่ถูกเลยค่ะ ฉันไม่รู้ฉันควรจะไปต่ออย่างไร คนหนึ่งก็ผัว คนหนึ่งก็ลูก เพื่อนๆคะ ช่วยหาทางออกให้กับฉันหน่อยค่ะ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ลูกเลี้ยงสุดแซ่บกับพ่อเลี้ยงเนาะ ลูกเลี้ยงสุดแซ่บกับพ่อเลี้ยง ลูกเลี้ยงนี่ก็ถ้าจะแซ่บแล้วก็แสบจริงๆนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็พูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ แต่กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ